เพราะว่าจะดูหน้า
เออ
ทำให้คนเสียใจ
อืม
ทางครอบครัว
อืม
แกก็อยู่สบายกินเงินเดือนอยู่ตลอดชาวบ้านก็เดือดร้อนอยู่ ถ้าคนผิดไม่เป็นไรจับไปเถอะ นี่คนไม่ผิดใช่ไหม
อืม
จะให้ลงโทษให้ให้รู้ตัวว่าเออแบบนี้นั่นแหละ
อืม
เกือบ ยี่สิบ ปีที่รอคอย หวังเพียงให้คนผิดมาขอโทษ และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เป็นเพียงความหวังเดียวที่นางเจฮามิยะหายีมะอยากเห็น หลังลูกชายของเธอถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยทะลุแก้มเสียชีวิต ซึ่งเป็นหนึ่งใน แปดสิบห้า คนที่เสียชีวิตจากเหตุสลายการชุมนุม หน้าสถานีตำรวจภูธรตากใบจังหวัดนราธิวาส เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนี้ศาลจังหวัดนราธิวาสได้นัดจำเลย เจ็ด คนมาสอบคำให้การ แต่จำเลยไม่มา และไม่ได้แจ้งเหตุอันควรในการเลื่อนศาล ศาลจึงออกหมายจับจำเลยที่ สามถึงหก และจำเลยที่ แปด และ เก้า ส่วนจำเลยที่ หนึ่ง คือพลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรี อดีตแม่ทัพภาคที่ สี่ ซึ่งเป็นสสพรรคเพื่อไทย ได้รับความคุ้มกันตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งสองห้า ที่อยู่ระหว่างสมัยการประชุมสภา ศาลไม่สามารถออกหมายจับหรือจับกุมไม่ได้ แต่ศาลจะมีหนังสือด่วนที่สุดไปยังประธานสภาและสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขออนุญาตจับกุมและมีหมายเรียก รวมถึงมีหนังสือด่วนที่สุดขอให้จำเลยแถลงต่อสภาเพื่อสละความคุ้มกันและมาศาลในนัดหน้าคือวันที่ สิบห้า ตุลาคม อย่างไรก็ตามทีมทนายความฝ่ายโจทก์เรียกร้องให้จำเลยทั้งหมดเข้ามามอบตัว อย่ายื้อเวลาเพื่อให้คดีหมดอายุความ ซึ่งคดีนี้ชาวบ้านลุกขึ้นมาฟ้องเอง เพราะต้องการเห็นความยุติธรรม และผลการสอบสวนก็ชี้ชัดอยู่แล้วถึงสาเหตุการตายของทั้ง แปดสิบห้า คนในเหตุการณ์นี้ว่าเกิดจากการถูกยิงและขาดอากาศหายใจ
หากจำเลยคิดว่าเขาจะหลบหนีให้พ้นอายุความ แต่ ประชาชนน่ะเขายังอยู่ในใจของเขาอ่ะ คุณยังเป็นจำเลยอยู่ในใจของประชาชนทุกคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนเสียหายอ่ะ นะ คุณก็ยังเป็นจำเลยอยู่แต่เมื่อใดคุณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมศาลตัดสินอย่างไรประชาชนเคารพกระบวนการยุติธรรมนั่นคือ ทุกฝ่ายได้ประโยชน์
แม้หลังการออกหมายจับศาลจะให้อำนาจตำรวจฝ่ายปกครองและตำรวจศาลจับกุมทันทีที่พบตัว แต่แนวโน้มของการเข้ามอบตัวหรือการจับกุมก็ยังคงเลือนลางในความรู้สึกของนักสิทธิมนุษยชน และหากคดีหมดอายุความก็จะยิ่งสร้างบาดแผลในใจให้ครอบครัวผู้สูญเสีย
ยืนยันได้ว่ายังมีบาดแผล นะครับ แล้วก็บาดแผลก็ยังไม่แห้งอ่ะ เลือด ยังไหลอยู่นะ ในจิตใจของพวกเขานะครับ ก็เลย การดำเนินคดีเนี่ยเป็น หนึ่งก็คือว่า ขั้นตอนที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะนำความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายทั้งหลายนะครับ
แม้ศาลจะมีคำสั่งรับฟ้องในคดีอาญาจำเลยทั้งเจ็ดคนและออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่จากพฤติกรรมในช่วงที่ผ่านมาจำเลยไม่สามารถติดต่อได้และเปลี่ยนที่อยู่ นับถอยหลังอีก สี่สิบสาม วันก่อนคดีจะหมดอายุความจึงเป็นห้วงเวลาแห่งการรอคอยอีกครั้งสำหรับครอบครัวผู้สูญเสียที่ไม่อยากให้คดีประวัติศาสตร์เลือนหายไปกับกาลเวลาทิ้งไว้เพียงมรดกแห่งความคับแค้น TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน